วันนี้นะคะเป็น วันที่มีความสุขอีกอย่างหนึ่งของคนอำเภอแก่งคอยนะคะ เป็นกีฬาต้านยาเสพติดนะคะ งานใหญ่มากทุกๆตำบลนะคะ เห็นทุกคนเลยนำโดยท่านนายอำเภอจิรันชัยอาทิตย์นพชัยนะคะ โอ้ วันนี้สุดยอดทุกๆตำบลเลยค่ะ
ครับ
มากันให้หมดเลย
ก็เดี๋ยวขออนุญาต มอบรางวัลกองเชียร์
สวยงามกันทุกคนเลยค่ะ
นะครับผม ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตมามอบด้านล่างนะครับ เพราะว่ากองเชียร์เรามีจำนวนเยอะนะครับก็
ตำบลหินซ้อนค่ะ
เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ
หินซ้อนค่ะ
ก็จะทำพิธีการมอบด้านล่างเวทีนะครับ
อันนี้ตำบลตาลเดี่ยวค่ะ
ค่ะซึ่งวันนี้นะ
ตาลเดี่ยวชู้ๆการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแก่งคอยบ้านป่าค่ะบ้านป่าทีม
รางวัลสำหรับกองเชียร์นะคะจะมีทั้งหมด 21 รางวัลนะคะ
ค่ะ
ก่อนที่จะเป็นพิธีการมอบรางวัลขอเสียงดังๆก่อนค่ะ เยี่ยมมากเลยแต่ว่ายังไม่แผ่วนะคะเห็นบางท่านตื่นแต่งหน้าตั้งแต่ตี 5นะคะ
เออ
อ๋อตี 3อ๋อขออภัยตื่นมาตี 3เต้นมาเต้นเชียร์กี่โมงคะ มาเต้นเชียร์9 โมงนะคะ
ท่านนายอำเภอก็ไม่แผ่วค่ะ สุดยอดเลย
ค่ะสำหรับการประกาศรางวัลนะคะเราจะประกาศเป็นประเภทนะคะแล้วก็จะประกาศผลทีเดียวนะคะ
แบบนี้ต้องจัดทุกเดือน ทุกท่านนะคะท่านนายก
ทั้ง 4 รางวัลนะคะอย่างเช่นเป็นรางวัลชมเชยค่ะรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่2นะคะรองชนะเลิศลำดับที่ 1แล้วก็รางวัลชนะเลิศนะคะซึ่งเราจะแบ่งเป็นประเภทนะคะทั้ง6 ประเภทนะคะที่ทาง
อบตท่าค้อนะคะทุกท่านเลยนะคะ ฝั่งนี้ท่าคล้อค่ะสุดยอด อุ้ยสาวสวยนี่เหนื่อยกันไหมลูกอุ้ยทำไมตำบลนี้สวยจังอ่ะ โอ้โห เทศบาล
อำเภอแล้วก็ทีมผู้จัดนะคะได้กำหนดไว้นะคะ
ผ่องทั้งทีมเลย ผ่องทุกคนทีมนี้ก็สวยสำบักแววไอ้แน่เต็มจอเลยครับผม เต็มจอเลยครับผม มาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
สำหรับ รางวัลแรกนะครับ จะเป็นประเภทรางวัลมารยาทกองเชียร์ดีเด่นนะครับผม
อ่ะมารยาทกองเชียร์ดีเด่น
แต่ละประเภ ทนะครับ จะมี 4รางวัลนะครับ
อันนี้ท่ามะปรางนะคะ
ใช่ค่ะมี4รางวัลนะคะเราจะประกาศ
กดไลค์กดแชร์ช่องแม่ตุ้ยด้วยนะ
รางวัลชมเชยก่อนนะคะเราก็ไล่ตามลำดับจนครบ 4รางวัลนะคะ
ราชสีห์ท่าค้อค่ะ ยอดเลยท่าค้อสุดยอดบัวันค่ะ
ซึ่งในการรับมอบรางวัลนะคะเพื่อเป็นการเร่งรัดเวลาก็อาจจะขอตัวแทนกองเชียร์แต่ละทีมนะคะ
ทับกวางค่ะสุดยอดสุดยอดค่ะ
ส่งตัวแทนมารับนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีค่ะท่านประธานในพิธีท่านได้มอบให้กับท่านนายอำเภอแก่งคอยนะคะเป็นผู้มอบรางวัลให้กับกองเชียร์ในวันนี้นะคะ
สุดยอดเลยค่ะวันนี้นะคะ
ซึ่งหลายๆท่านน่าจะพร้อมแล้วนะคะปมอสเราก็จะเริ่มพิธีมอบได้เลยนะคะ
แบตก็จะหมด ถ่ายเยอะมันน่าถ่ายไง ถ่ายเยอะมากค่ะวันนี้ เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ
ประเภทแรกนะคะที่จะมอบรางวัลได้แก่รางวัลมารยาทกองเชียร์ดีเด่นนะคะ
ในอำเภอแก่งคอยนะคะ
กองเชียร์ดีเด่นนะคะ
แล้ว
รางวัลชมเชยค่ะได้แก่
ตำบลท่าค้อครับผม
เย้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับตำบลท่าค้อด้วยค่ะ เห็นว่าเชียร์ตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยนะคะ
ท่าคอมาค่ะ สาวจากท่าคอ
ไม่รู้ว่าเอวของกองเชียร์ยังอยู่ดีไหมนะคะ
<laughs>
ครับและรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่2นะครับผม ก็ ทางผู้จัดนะครับจะประกาศทั้ง4รางวัลพร้อมกันนะครับผม
ค่ะรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่2ค่ะได้แก่
ตำบลหินซ้อนครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับตำบลหินซ้อนด้วยค่ะ
ซ้อนค่ะ
ส่งตัวแทนไปรับได้เลยนะคะ รางวัลต่อไปค่ะปมอสรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1 ได้แก่
กำนัน
ตำบลสองคอนครับผม
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับตำบลสองคอนด้วยค่ะ
สองคอนสองคอน
ต่อไปนะคะน้องมอสเป็นรางวัลชนะเลิศนะคะซึ่ง
<laughs> ชึบชึบ
ครับผมแล้วก็ ขออนุญาตประกาศรางวัลชนะเลิศ มารยาทกองเชียร์ดีเด่นนะครับผม
เป็นรางวัลได้มารยาทกองเชียร์ดีเด่นค่ะได้แก่
ตำบลบ้านป่าครับผม ขอเรียนเชิญมารับมอบรางวัลได้เลยนะครับ รางวัลชนะเลิศแต่ละประเภทนะครับจะได้เงินรางวัลจำนวน 3,000 บาทนะครับผมพร้อมด้วยถ้วยเกียรติยศนะครับจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนะครับโดยมีท่านนายอำเภอแก่งคอยนะครับเป็นผู้มอบนะครับ
ตัวตึงบ้านป่า
ค่ะต้องขอแสดงความยินดีกับทีมตำบลบ้านป่าด้วยนะคะ
ครับผมขอเสียงตบมือดังๆให้กับตำบลบ้านป่าด้วยครับ
ต่อไปนะคะจะเป็นการประกาศรางวัลอุปกรณ์ประกอบการเชียร์นะคะเป็นประเภทที่2นะคะ
ครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มประกาศจากรางวัลชมเชยนะครับ รางวัลชมเชยนะครับจะได้รับเงินรางวัลจำนวน 1,000 บาทนะครับผม
ซึ่งผู้ที่รับรางวัลชมเชยได้แก่
ตำบลชำผักแพรวครับผม
ขอแสดงความยินดีกับตำบลชำผักแพรวด้วยนะคะวันนี้มาในธีมของอะไรนะคะน้องมอส
ชายแดน
อ๋ออยู่ชายแดนนะคะเป็นผู้ประสบภัยหรือว่าเป็นผู้สู้รบ
มา นี่ตำบลจำผักแพรวนะคะ ทีมราชสีห์ซำผักแพรวนะคะอำเภอแก่งคอยค่ะ สุดยอด
ต่อไปค่ะจะเป็นการมอบรางวัลนะคะ ให้แก่ผู้ชนะเลิศผู้ได้รับ รางวัลรองชนะเลิศลำดับที่2นะคะ
รองชนะเลิศลำดับที่2นะครับจะได้เงินรางวัล 1,500 บาทนะครับผม
ค่ะสำหรับทีมที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่2ได้แก่
ตำบลเตาปูนครับผม
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับตำบลเตาปูนด้วยค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ป้ายอยู่ไหน ไม่เอาป้ายมาด้วย <laughs>
ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่1นะคะ
รางวัลรองชนะเลิศลำดับที่1นะครับเงินรางวัล 2,000 บาทนะครับผม
ค่ะสำหรับทีมที่ได้รางวัลรองชนะเลิศลำดับที่1นะคะได้แก่
ตำบลท่าค้อครับผม
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับตำบลท่าค้อด้วยค่ะ
วันนี้ท่าค้อนี่คือไม่แผ่วจริงๆนะฮะตั้งแต่เช้านะครับ
ใช่ ค่ะไม่แผ่วนะ เชียร์ตั้งแต่เช้าจนกระทั่งเย็นนะคะจนกระทั่ง ทีมนักฟุตบอล แข่งเสร็จนะคะ
ท่าค้อไม่แผ่วเลยนะคะวันนี้
ครับผมขอเสียงตบมือดังๆให้กับตำบลท่าค้ออีกครั้งหนึ่งครับผม
ค่ะต่อไปจะเป็นรางวัลชนะเลิศนะคะ เป็นรางวัลอุปกรณ์ประกอบการเชียร์ดีเด่นนะคะ
เงินรางวัลจำนวน 3,000 บาท
ค่ะซึ่งทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่
ตำบลท่ามะปรางครับผม
สุดยอดท่ามะปรางปีนี้ <laughs> เยี่ยมมากเยี่ยมมากท่ามะปรางสุดยอด
ครับ สำหรับรางวัลชนะเลิศนี้ก็จะได้ถ้วยรางวัลเกียรติยศนะครับจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนะครับผมโดยมีท่านนายอำเภอแก่งคอยนะครับเป็นผู้แทนมอบถ้วยรางวัลนะครับ ขอเสียงตบมือดังๆให้กับตำบลท่ามะปรางอีกครั้งหนึ่งครับ
สุดยอดเลยค่ะท่ามะปรางเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ต่อไปนะคะจะเป็นรางวัลประเภทที่3นะคะก็คือรางวัลประเภทการเชียร์ต่อเนื่องนะคะซึ่งจะมีทั้งหมด4รางวัลเช่นเดียวกันนะคะรางวัลแรกนะคะก็ได้แก่รางวัลชมเชยค่ะ
ครับรางวัลชมเชยก็จะมีเงินรางวัล 1,000 บาทนะครับผม
ค่ะซึ่งทีมกองเชียร์ที่รับรางวัลชมเชยได้แก่
ตำบลท่ามะปราง
ยอดท่ามะปราง
เพิ่งได้รับไปสดๆ
ใช่ค่ะได้รางวัลอีกแล้วนะคะแต่ว่าถือว่าเมื่อเช้านะคะที่เราไปดูนะคะก็ถือว่าทีมงานมีความเข้มแข็งนะคะแล้วก็เชียร์อย่างต่อเนื่องนะคะสมกับ
ยอด